นี่ครับได้กำหนึ่งครับต้นนี้ ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสู่ผู้สุคนครับ
เรามากเลย
มื้อนี้พาเลาะป่าเลาะโคกอีกคือเก่าครับผม
สวัสดีเจ้า
ครับโชกุน แล้วก็ น้องแพงนะครับเนาะ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยลูก นี่ครับ
ไหนผักหวาน
นี่มาเก็บผักหวานป่าเจ้า
เอ้เก็บผักหวานป่าครับผม มื้อนี้อยู่กันที่อุตรดิตถ์นะครับผมกำลังเดินทางกลับบ้านไปยังเชียงรายนะครับเนาะเลยแวะโคกผักหวานเบิ่งครับผม
เนี่ยเลาะประมาณนี้ มีอยู่นะเจ้าเนี่ยยอด
ก็ได้ไปเก็บไปฝากผู้เฒ่า โคกที่เคยมาเก็บแล้วครับผม ลองรอเบิ่งเนาะมาทานหมานครับเอาเดี๋ยวผมที่แยกย้ายกันหาอยู่ตามนี้ครับ โคกผักหวาน แห้งแล้งคือเก่าครับผมฝนบ่ตกครับผมแยกย้ายกันหาอยู่ตามนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับโคกผักหวาน น้องแพงก็ไปกับลูกชายนะครับแล้วก็น้องชายสามคน ส่วนผมกับที่ย่างขึ้นไปอีกครับผมพี่น้องครับ ไปผู้เดียว ลองเบิ่งครับว่าสิมียอดบ่ถ้าบ่มีคนเก็บนี่ก็ สิพอมีอยู่ครับผมแถวนี้ต้นผักหวานมันหลายต้นอยู่ ลองรอเบิ่งก่อนครับผม ต้นผักหวานครับผม ยอดกำลังออกใหม่นะครับเหลืองๆอ่อนๆ ปวดหลายครับผม นี่พอได้เลี้ยมอยู่ครับ ฝนบ่ฮอดทางนี้จักเที่ยพี่น้องครับผม แห้งแล้ง ยอดก็งามๆอยู่ครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ พอได้เก็บอยู่ครับผม มีอยู่ครับแต่บ่หลาย สองสามยอด นี่ครับต้นผักหวาน เป็นผักหวานพุ่มเตี้ยนะครับ เหี่ยว นะครับผม เด็ดเครื่องเลยครับ เพราะว่ามัน แก่แล้วครับ เริ่มแก่ได้ไปปลายยอดนะครับ ต้น ช่วงนี้น่าจะ บ่ค่อยมีคนมาเก็บแล้วครับ อีกต้นหนึ่งครับผม ผักหวานพุ่ม อ่ะ เล็มไปเรื่อยๆครับผม อีกต้นนะ มีป่ะ นี่พอมีครับ มดแดง ต้นหนึ่งครับ อู้นี่ยอดมัน นี่ครับผม แตกผู้อยู่ไปปลายนี่ครับ นี่ได้กำใหญ่อยู่ครับผม หวาน อยู่ข้างล่างนี่ก็มีครับ เริ่มแก่แล้วครับผม ได้ปลายยอด ต้นนี้ลอกดอกหนึ่งครับผม นี่อีลอกหรือว่าดอกก้านนะครับเนาะ ดอกงามๆครับ นี่ เอาลองหาเบิ่งอีกครับผม ต้นผักหวานครับ อ่อนดีอยู่ครับผม อีกต้นหนึ่งครับ ใกล้ๆกัน เล็มเอาพอได้เล็มอยู่ครับผม ยอดผักหวานก็เหี่ยวครับฝนไม่ค่อยตก นี่ยอดเหี่ยวๆ ยอดแบบนี้ละหวาน ต้นหนึ่งครับ ห้อยเปิ้นเก็บ เหลืออยู่นี่สามยอด นี่ครับกำลังโป่ง อีกพุ่มหนึ่งครับ กำลังออกยอดน้อยๆ ห้อยห้อยค้นมาเก็บคือกันครับผม เดี๋ยวได้ต่อ นี่ ห้อยเพิ่นเก็บไปหลายแล้วครับ เหลืออยู่น้อยหนึ่ง ตั้งแต่ต่อครับผม พอได้เล่มมองละน้อยครับ อีกสองสามพุ่มครับผม แก่เบิด ต้นนี้ ต้นนี้ครับ อีกสองพุ่มนะครับ อู้เพีย ยอดมัน ยอดเหี่ยว นี่ แตกขึ้นมาใหม่ ต้นหนึ่งครับผม นี่หลายอยู่ครับ นี่กำลังงามครับผม เบิ่ง แรงหลายพี่น้องครับผม ยอดเหี่ยวเบิด นี่เหี่ยวครับ เก็บบ่ได้เลยครับ อันนี้ก็เหี่ยวนะครับยอดเหี่ยว อีกต้นหนึ่ง พอได้เล็ม แกเบิดครับผมผักหวาน ได้ไปปลายยอด เล่นไปครับ ปุ่มหนึ่งครับ ลำที่สอง <laughs> ลำน้อยๆครับผม เพื่อนน่าจะเก็บไปนะครับลำนี้หลอกมันอาจจะเกิดแล้วล่ะ แต่ว่ามันเหลือบ่หลายครับ ตอดสายตา สองดอก นี่มันมาเกิดอยู่กับป่าไผ่แบบนี้ พอได้เลี้ยงอยู่ครับ หมดหมดหมด หมดแดง นี่ครับได้กำหนึ่งครับต้นนี้ ครับผม ย่างได้เครื่องดอยครับสู่แดดบ่ไหวพี่น้องครับผมมื้อนี้นี่ <laughs> บอกเลยว่า บ่เป็นตาอยู่พี่น้องครับ ฮ้อนคักแล้วก็แบบฮ้อนอึดอัดเนาะครับเนาะ แต่ว่าหายใจบ่ค่อยออกนะครับผม เอ้า คือสิพอแล้วครับพอได้แกงพี่น้องครับ แดดมันฮ้อนมาแต่เช้าก็คือสิดีอยู่มื้อนี้มาสวยนะจักหน่อยครับมาหอดป่าสวย บรรยากาศแต่ละมื้อพี่น้องครับ เกือบสี่สิบองศา บางมื้อก็สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองโอ้ยเป็นตาสะอ่อน หน้าแล้งปีนี้เนาะครับเนาะ นี่ทางลงครับผม บรรยากาศ ป่าไม้ก็ ยังบ่ทันได้ฟื้นเพราะว่ายังบ่ทันได้มีฝน ใบไม้บางต้นก็เริ่มโป่งเขียวๆนะครับ เอาละครับผมนั่งเศร้าเมอยครับเดี๋ยวก่อนกลับบ้านก็มาเบิ่งผลงานกันก่อนนะครับเนาะพอได้อยู่พอได้กินครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงกว่าๆย่างชั่วโมงหนึ่งเกือบบ่รอดพี่น้องครับเอา ฮ้อนหลาย
นี่
อ่ะตึงสูงให้พี่น้องเบิ่งเลย
นี่ของแพง
อีลอกได้สองดอกเฮียดอกหนึ่งพี่น้องครับผมถุงท้ายขาด <laughs> ก็จะเอาไปใส่
อืมเสียดาย ว่าผักหวานได้หลายได้หลายไปแพงจัง
เออนี่ยอดมันก็อ่อนอยู่ครับผมช่วงนี้ก็ได้เนี่ย ยอดเหลืองๆอ่อนๆอยู่ครับ ของน้องแพงกับลูกชายเนาะครับเนาะ
หาบอกไก่นะเจ้า
ได้แกงใหญ่อยู่ครับผม
หาเลาะรถ
อ่ะพอได้อยู่พอได้กินครับผมหากินตามแรงครับหาอยู่หากินกันไปครับผมมีอย่างก็กินอันนั่นละ ช่วงนี้ก็หากินยากแน่ครับผมฝนบ่ค่อยตกก็ขอขอบคุณนะครับผม ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดการตามครับเอาไว้คลิปหน้าหาอยู่หากินทางใดก็เอาไว้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
เออ ฮ้อนบ่ เอ๊ะ ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่
ฮ้อน.